สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลเครื่องบินของผม ซึ่งวันนี้เมื่อปีที่แล้ว หลายๆคนก็โดน work from home ใช่ไหมครับ แน่นอนแหละ ทำงานที่บ้าน และมีเวลาว่าง ว่างมาก พอที่จะทำอย่างอื่นได้ และแล้วเหตุการณ์เริ่มเสียตังค์ของผมก็เกิดขึ้น ผมเริ่มศึกษาหาข้อมูล อยากสะสมโมเดลเครื่องบิน เพราะผมชอบมานาน แล้ววันนี้เมื่อปีที่แล้ว โมเดลเครื่องบินลำแรกของผมก็มาแล้วครับคลิปนี้เป็นการรีวิวโมเดลเครื่องบินครั้งแรกของผมนะครับ ในคลิปถัดไปผมจะมาลงรายละเอียดให้มากขึ้นของตัวโมเดลเครื่องบิน ในแต่ละลำที่ผมสะสมผ่านมาหนึ่งปี อย่างไรแล้วแนะนำติชมกันมาได้นะครับ ผมมือใหม่เพิ่งหัดสะสมครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ